สวัสดีจ้า มื้อนี้มาขึ้นรถใหญ่นำพ่อใหญ่ สิไปส่งของนำพ่อใหญ่ มื้อนี้วันอาทิตย์ เลยอยากมา อยากมานำเขาเจ้า บ่อยากอยู่บ้าน เอามาส่งของกับพ่อใหญ่ พามาเบิ่งรถเด้อจ้าเด้อ ไปสตอกโฮล์มนำกันจ้ะ ได้เอาขากล้องมา หนาว Är det kallt? อ๋อ บรรยากาศบ่ดีเลยจ้ะ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ลมหนาว สิเอารถใหญ่ออกก็ต้องไปเอาขุดลง บรรยากาศ บริษัทที่พ่อใหญ่เฮ็ดงาน เดี๋ยวจะรถจอดไว้อยู่ทางนั้น Luktar parfym det.
Va?
Luktar med parfym.
Ja.
Vem kör det?
Jag vet inte.
Ungdom eller? เหม็นน้ำหอม แล้วก็สิเติมน้ำมันด้วยจ้ะ เบิ่งรถใหญ่สิเติมน้ำมันอยู่นี่ ถังน้ำมัน เบิ่งบรรยากาศไปก่อน หนาวเว้ย เบิ่งพ่อใหญ่เติมน้ำมัน เติมน้ำมันเอง กระดาษทิชชู่ Så.
Den 21:a.
Ja, väder inte bra. Det kommer direkt, det är solen borta nu. อันเครื่องที่อันนี่
Akbar. Åh fan. Vem är det?
Vem är det?
Akbar kör bil.
Inte Sven.
Akbar.
<laughs> Heter han det eller?
Ja, det står.